แล้ว TSMC ก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตทั้ง Apple ที่จะออก iPhone 16 ตัว Samsung S25 ด้วยชิปทั้งหมดของ NVIDIA จะมาผ่านการผลิตภายใต้ตัว TSMC ด้วย สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็เลือกตัวหุ้น TSMC โดยเรามองว่า TSMC มีปัจจัยพื้นฐานที่ค่อนข้างแข็งแรง แล้ว ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการประกาศตัวเลขยอดขายในไตรมาสที่ 2 ก็เติบโตในระดับ 40% year on year มากกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับที่ 35% year on year และสูงกว่าที่คนที่ประเมินไว้สูงที่สุดประมาณ 2%นะครับซึ่งก็ดูเหมือนเป็นภาพที่สะท้อนประเด็นเรื่อง AI ประเด็นเรื่องการฟื้นตัวตัวสมาร์ทโฟนนะครับเป็นประเด็นสำคัญที่สนับสนุนให้รายได้ของตัว TSMC มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้สูงต่อเนื่อง คาดว่าจะมีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องในช่วงของครึ่งปีหลังเช่นเดียวกันครับสำหรับตัว TSMC ถือว่าเป็นหุ้นที่เราอาจจะชื่นชอบมากที่สุดในมิติของตัวปัจจัยพื้นฐาน เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญนะครับในแง่ของการเปลี่ยนจากเทคโนโลยีเก่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับและในอนาคตข้างหน้าก็จะยังคงเป็นในภาพนี้อยู่แล้ว TSMC เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตนะครับให้กับทั้ง Apple ที่จะออก iPhone 16 ตัว Samsung S25 ด้วยชิปทั้งหมดของ NVIDIA จะมาผ่านการผลิตภายใต้ตัว TSMC ด้วยดังนั้นเราก็เลยมองภาพว่า TSMC ถือว่าเป็นคนที่ได้ประโยชน์ AI Infrastructure Boom การฟื้นตัวของตัวสมาร์ทโฟนที่เอา AI ใส่เข้าไปในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนรวมถึงในส่วนของตัว PC ด้วยส่วนที่ทำให้ Fundamental ทำให้ตัว TSMC มี Upside นะครับแล้วก็มีแนวโน้มในแง่ของการเติบโตได้ต่อเนื่อง สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับสำหรับผลประกอบการในไตรมาสที่ 2 ที่ยังคงต้องติดตามเลยคือ 1 ว่าจะมีการเพิ่มในส่วนของตัวราคาที่เป็นตัว Advanced Packaging Technology ที่ตลาดคาดการไว้ 5-6%หรือเปล่านะครับกับ 2 คือเรื่อง utilization ของตัว3 nanometer plant ว่าอยู่ที่ตรงไหนแล้ว รวมไปถึงการปรับประมาณการขึ้นสำหรับในส่วนของตัว CAPEX ในอนาคตข้างหน้าสำหรับ2 nanometer นะครับแล้วก็ 1.6 nanometer ในช่วงของปี 2025 จนถึงปี 2030 นู่นเลย อันนี้มันก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดมองภาพว่า fundamental นะครับของตัว TSMC ยังคงค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในหุ้น TSMC เราก็มองว่าสำหรับคนที่มีหุ้นอยู่แล้ว เราแนะนำว่าหุ้นตัวนี้อาจจะไม่ได้มีdownside อะไรเยอะมาก Let Profit Run โดยเรามองที่ราคาเป้าหมาย 1,160 1,200 ไต้หวันดอลลาร์อยู่ในกรอบเดียวกันกับที่consensus มีการประเมินถึงตัว target price สำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นเรามองว่าจะรอจังหวะในแง่ของการปรับตัวลดลงของตัวหุ้น TSMC ในช่วงสั้น ก่อนหน้าที่จะมีการประกาศผลประกอบการราวๆสัก 1,000 ไต้หวันดอลลาร์น่าจะเป็นจุดที่เรามองว่าเริ่มมีความคุ้มค่าหลังจากที่ตลาดมีการปรับตัวลดลง แล้วก็มีการย่อตัวลงมา ถือว่าเป็นจังหวะในแง่ของการซื้อเพื่อทำกำไรเล่นรอบ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะเรียกว่ามองถึงภาพระยะกลางยาวที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับสำหรับตัวเทคโนโลยีนะครับหุ้นตัวนี้ถือว่าเหมาะอย่างยิ่งในแง่ของการถือในระดับระยะยาวนะครับ3ปี 5 ปีจากตรงนี้ เพราะว่าการเปลี่ยนผ่านในเชิงของตัวเทคโนโลยีต้องมี TSMC นะครับเป็นส่วนประกอบด้วยเสมอครับ